รายการคนขนคนก็มีนะครับ คุณหมอแป้นนะครับ
อ๋อเราได้รับเกียรติจากเมื่อวานนี้นะคะ
ก็
ถ้าเผื่อใครได้อยู่ณเวทีนี้ก็จะได้เจอน้องบิวจากรายการคนค้นคนเหมือนกันนะคะนั่นก็ได้รับรางวัลเหมือนกันค่ะเวทีนี้ได้รับเกียรติเยอะมาก
ใช่ครับ ใช่ฮะแล้วก็จะเป็นการแสดงที่ ดึงเอานะครับเกี่ยวกับการสร้างเสริมสุขภาพนะครับการส่งเสริมสุขภาพนะครับ คุณหมอเขาทุ่มเทนะครับทุ่มเทสละเวลาอันมีค่าของเขาเพื่อการแสดงไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ขอแค่ขอมาคุณหมอเขาก็จะไปจัดให้นะครับเป็นการแสดงที่น่ารักมากครับ
อ่าค่ะค่ะ งั้น
ก
ได้เวลาไหม็
พร้อมแล้วนะครับเพื่อไม่กินเวลาเยอะ
พร้อมค่ะเราพร้อมทาง ทีมพร้อมไหมคะ
โอเคนะครับ
พร้อมนะคะงั้นก็
ถ้าพร้อมกันแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับกับคณะหมอลำบ้านร่มเย็นครับอาจารย์ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ท่านผู้ฟังเอ๋ยอ่อนซ่อนสารคามกำเมืองงามบ้านเฮาอยู่ งามคือคุ้มเขตบ้านสาระนั่นเป็นแก่นสาร ส่วนมหาวานั่นคือความหมายอันยิ่งใหญ่ งามคือบ้านใหญ่กวงคือของแท้เป็นแก่นสาร ผ่านเวลามาได้คนทั้งหลายได้เว้าซา145 ปีวานั้นเมืองบ้านกะหงเฮือง อ่อนซ่อนการศึกษาเฟืองเมืองเฮามาเป็นหนึ่ง ดังกันไปทั่วแคว้นแดนไก่ไก่ไหลหลังโฮมอ่อนซ่อนจุดประสงค์เจ้าศิลปินโฮมกันก่ออยากสืบต่อก่อบ้านให้เฮานั้นได้อยู่เย็น โรงพยาบาลมหาสารคามเพิ่นจังได้เน้นได้เห็นบอลเจ้าของดี มีหมอลำมาหลายได้ซอยงานในวันนี้ บุญภูมิพลายูสู้ไปหอดสุฐานเทิงผลสินผลทานขอให้ย่อยกไว้เด้อไทยบ้านผู้สุคนพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย โรงพยาบาลมหาสารคามให้บริการด้านสุขภาพมุ่งสู่มาตรฐานระดับชาติขอจูงมือสูงเกียรติของท่านพบและสัมผัสการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานบ้านร่มเย็นโรงพยาบาลมหาสารคามได้ณโอกาสนี้เชิญครับ สวัสดีครับ คนรอพี่บ้างจะหาทางแวะไป ให้เห็นใจคนมีเมีย ผู้จอบลอยสิลงบากัน รอบ่นานเดินห้องเมียเผื่อเจอกันไหม คำเอ่ย ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย แม่นดังกันเด้น้อง คนงาม สวัสดีครับ
สำหรับพี่น้องนะครับเด้ออยู่บางไหนยับเข้ามาสะก่อน สำหรับอปพลนะครับเด้อมาเบิ่งด้านหน้าเวทีนะครับ
เห็นใจคนมีเมียเปรียบปัญหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาสาวใหม่เธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลาเรื่องภรรยา ไม่ใช่ตัว เรื่องครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักจ๋าอย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยป้าเคยปล่อยอดใจคอยขอเวลาที่บางทางน้องยังเอาไปและเจ้าห่วงแค่สองคนหักกันมานั้นโดดบ่ได้มีรอยลาวยอมเสียสาวให้ไม่แคร์ใครทั้งที่รู้อยู่เจใจว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมวชื่นชมแล้วรถรักไม่จางบางคืนนอนหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูกลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ บางขึ้นเพอเพอไปแล้วเราบางขึ้นเพอเพอไปแล้วเราละเมื่อเอิ่นซื้อเจ้าเดี๋ยวเมียให้เมื่อทำก็อนาถใจพี่เศร้าคิดหัวเฮาทำผิดแก่กันหรือบ่มีใด วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทานใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอยากกลัวใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้านรอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตาวานอย่าน้อยใจ เป็นจังไหนถือว่าเป็นเมียอายเป็นจังไหนถือว่าเป็นเมียอายเพราะหมายวางปากปล่อยวัดคนเด้อผู้หน่อยเห็นใจอายในนอพี่ก็รอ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 พี่ก็รอมาจองไว้โรงพยาบาล คิดถึงตาหวานถูกแรง สาว
สำหรับด้านหน้าเวทีนะครับเด้อ อย่าเต้นแห้งครับมันไงครับมันไง
ขอบคุณครับ ผมทองพูนมาพลนะครับขอรายงานตัวก่อนนะครับอยู่กลุ่มงานโรคเอดส์วัณโรคและโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับโรงพยาบาลมหาสารคามนะครับพบกับนางเอกประจำทีมงานครับ
สวัสดีค่ะเพียงที่ศรีจา
นะคะ จากแผนกฝ่ายวิศวกรรมโรงพยาบาลมหาสารคามค่ะวิวันวิชาชีพชำนาญการค่ะ ละคือ ยังไหลมันยา สาวกคนอกหัก คือสมเฮา ผู้สาวสา กับชีวิตที่ผ่านมา กับน้ำตาที่เสียไป บนเส้นทางโลโซ เฮามีโลโก้ประจำใจ คือฟังลำโบรักยามใด โอดฟอนบ่ได้มากลายก็ยังว่า หัวใจบ่ได้เสริมใยรักผ่านการอกหักมาพร้อมปากของคอ อยู่เป็นสาวใจเปล่ามานานชีวิตทุกวันอยู่ได้ด้วยการรอ เกี่ยวยังไรกับคนหัวใจดำ หัวมันดำคือคำว่า ใจ ชุดที่ใส่กบาดใจจิโกเรียกตัวว่าโลโซทั้งที่บ่หูความหมาย สั่นพอเงาใต้เงาชุดงามเสื้อยืดยีนดำเหมือนคนนำสมัย ผู้สาวสตริงซิ่งคือเจยุคใหม่ รวมสมัยแต่ใจมักหมอลำ โบราณสีดำตลอดจ้ะโบราณสีดำตลอดน้ำใจคิดฮอดในความจำโลโซโบราณสีดำโลโซโบราณสีดำได้รักประจำจากคนหล่อ พอผู้ใดหัวใจก็เจ็บทุกครั้ง ก็จริงจังเจ็บแล้วจางเป็นตาหนายสาวโลโซสมเฮาต้องเข้าใจ ต้องพอผู้ชายที่หลายใจเป็นประจำ ต้องพอผู้ชายที่หลายใจเป็นประจำ ใจบ่ได้เสริมใหญ่รักผ่านการอกหักมาเป็นโบรักสีดำคนต้อยต่ำที่ชอบฟังลำกลอนพิน ก็ย้อนชีวิตเป็นคือจังหมอลำผู้สาวโซโซโซสุดอยากอยู่จำจึงบ่ต้องถามโบรักสีดำ เดียวยามสาวลูกโซโซสุดถ้าดูช้ำอยู่ใส่กระตามบ่รักสีดำ ลูกเดียว
สำหรับคุณหมอหน่อยนะครับเด้อ อันญาติเพิ่นสิกลับบ้านนะครับรถมันจอดรออยู่หน้าวัดครับ
ขอบคุณค่ะ